สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying sang นะจ๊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 ะ <laughs> ลืมบท โอเค วันนี้เราอยู่บ้านพี่ส้มนะคะ ชมพู่ชาญอินนะคะ เราก็จะมาดูต้นไม้ของพี่นะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้จะเป็นชายชนเนาะแต้มแดงๆ สวยๆ อ้าวแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคะทุกคน เพื่อนกันค่ะ เพื่อนกัน สูงเบอเริ่มเทิม สวัสดีค่ะพี่ส้ม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ส้มนะคะ จะมาแนะนำนะคะว่าบอลนี้ชื่ออะไรนะคะ
ตัวนี้นี่เป็นฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮาอ่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นเอ่อหงเหิน
หงเหิน
ค่ะ หงเหินนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำ อันนี้เขาเขาทิ้งต้นไป
อันนี้ทิ้งต้นละ
นี่เขาทิ้งต้นแล้วกำลังขยายอันนี้คุณชาย
คุณชายอันนี้
อันนี้กวักใบโพ
อ๋อกวักใบโพ
อันนี้เอ่อหนุมานรู้สึกว่าจะออกศึก
หนุมานออกศึก
ใช่ค่ะ อันนี้ออกศึก
นี่นะ อันนี้นะหนุมานออกศึก
ใช่
อันนี้คุณชายอ่ะ คุณชายชน
อันนี้คุณชายเนี่ย
คุณชายชน
อันนี้ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงาม
ส่วนอันนี้เท้าสหัสเดชะ
เท้าสหัสเดชะ
ปลูกด้วยกันกับกวนอิม กวนอิมจะเป็นแบบนี้
อันนี้นี่แหละกวนอิม
เออไอไอบันแบนนี่ก็คือสหัสเดชะ เราเอาสองหัวปลูกในกระถางเดียว
อืม
มันเลยออกมาอย่างนี้
อืม
ส่วนส่วนตรงนี้ก็อันนี้เสือพราน
เออ เสือพรานจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้มารอบเนี้ย
อันนี้นางเสือดาว
นางเสือดาว
อืมส่วนตรงนี้ก็คือเพชรเอ่ออะไรนะเอ่อชมพูอันดามัน
ชมพูอันดามัน
เอ่อโคสุภราช
โคสุภราช
อันนี้นาคราชนาคราชนี่มันจะแตกต่าง
นาคราช
มันจะมันจะแตกต่างจากฮองเฮาตรงที่ว่าเขาจะมีเส้นแดงตรงกลางตรงนี้นะคะ เส้นแดง แล้วก็ตรงนี้เขาจะพลิ้วๆหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะ เป็นไม้ อันนี้แม่พันธุ์ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ฮกหลงนะคะ อันนี้หางหงส์นะคะ
หางหงส์อือคล้ายๆฮกหลงเนาะ
ค่ะหางหงส์ฮกหลงมันจะดูไม่ยากนะคะ
หางหงส์
ในกระถางนี้จะมีฮกหลงกับนารายณ์เรืองภพ มันจะมีสองหัวปลูกอยู่ในกระถางเดียว การกัดสีของนารายณ์เรืองภพกับฮกหลงจะไม่เหมือนกัน อันนี้ อันนี้ฮกหลง
กัดหมด
ใช่ค่ะ นารายณ์เรืองภพเขาจะกัดไม่หมด
อืม
แต่ว่าในนี้คือรวมกัน ก็เหมือนกันกับ เอ่อ เอ่อ อะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเนี่ย อันนี้มานางพิมพ์ มานางพิมพ์นี่นี่อันนี้มานางพิมพ์ แต่ปลูกด้วยกันกับเอ่อไก่
ไก่ตัวงามใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ติดที่ปลายลิ้นอีกแล้ว มันจะมันคล้ายๆกันเนี่ย อืม ส่วนตรงนี้หนุมานฮุกคุกฝุ่น
หนุมานคลุกฝุ่น
อ่ามันจะมันจะเป็นฝุ่นฝุ่นอันนี้หนุมานคุกฝุ่นนะ
จะมีขาวๆเหมือนฝุ่น
ใช่หนุมานคุกฝุ่น
อืม
ตัวนี้ก็นาคราชนาคราชนี่จะจะดูง่ายคือเขาจะมีกระดูกหลังตีโค้งมา แต่ตอนใบอ่อนๆใบลูกเขาก็จะคล้ายๆกับฮองเฮาแต่ฮองเฮาเขาจะใบมนกว่า อันนี้รู้สึกว่าจะผสมฮองเฮากับนาคราชอยู่ด้วยกัน ตอนผ่านะคะ ส่วนตรงนี้ตรงนี้คือง้าวนะคะ
เงากวนอ
ง้าวกวนอู
ู
เขาจะมีเหมือนง้าว ลักษณะเขาจะเหมือนง้าวนะคะ
เหมือนหอก
อืมมันหอก อันนี้ก็ไก่ตัวงาม ปลูกแดดร้อยนะคะ ปลูกแดดร้อย
เลี้ยงแดดร้อยไปเลย
อันนี้ก็ง้าวนะคะดูหน่อนี่ก็จะแยกหน่อให้คุณไอวี่ไปนะคะ นี่จะแยกหน่อออกมานะคะ หัวใหญ่นะ
อืม
นี่หน่อมันเนี่ย ดูดีหน่อมันอะ
อืม
ต้องแยกหน่อออกมา มันก็สามารถเป็นตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้
อืม อันนี้หัวขึ้นมาใหม่ อืม
คือมันแทงใบขึ้นมาใหม่แต่หัวใหญ่มาก ดูเขี้ยวมันดิ
อืม ใช่
หัวใหญ่มากไปอีก
ไอ้วิธีการดูหัวจะใหญ่หรืออะไรเนี่ยต้องดูที่นี่ โคน โคนต้นเนาะอืม
ใช่ มันใบมันแค่นี้จริงๆ แต่หัวใหญ่ อันนี้คือชายชนที่หัวยังไม่ได้ผ่า ดูการกัดสีของเขา
อืม
ฮาร์ปเลยนะ สมัยแต่ก่อนนี้ถ้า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 กัดแบบนี้นะโหราคาโหฉี่เลย อันนี้หลวงราชนะคะในหลวงราชสนิหา อันนี้ก็รู้สึกว่าจะปีก อันนี้ เอ่อ ดูไม่ออกแล้วอันนี้จำชื่อไม่ได้
ความชอบนะคะ
อันนี้กุมภกันนะคะนี่กุมภกัน
ความชอบของคุณส้มนะคะ
มันจะ ใช่
ก็เลยเลี้ยงไปด้วยใจรัก นี่มาดูอันนี้สิ อันนี้ออกฝักแล้วนะทุกคนนี่
อันนี้รู้สึกว่าจะกวนอิม
กวนอิม ออกฝักนี้เราสามารถผสมเกสรได้เลยนะเนี่ย
กวนอิม ใช่ กวนอิม
กวนอิม อันนี้จะเป็นไก่สุกเกษมนะคะ
เขาจะกัดสีอย่างนี้สวยนี่กัดสีสวย
โอ้สวยอะ สวยมากเลย
นี่ไก่สุกเกษมนะคะ
อืมเหมือนผ้าถุงเลยอะ
หัวใหญ่ นี่นี่นี่จะแยกหน่อให้คุณไอวี่ไปนะคะ นี่หน่อขึ้นพลึบเลยนะเลี้ยงมาปีเดียวนะ ตอนเลี้ยงตอนซื้อมาแค่นี้นะคะ แต่ตอนนี้นี่ดูดิ
อืม
ไก่สุกเกษม
ไก่สุกเกษมและอันนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นหลกขุนศรีโคชคง
ขุนศรีคชคง
อันนี้เขาให้มาแล้วนะ
อืม
บอลแรกบอลนะ ส่วนอันนี้นี่โคโคเออวัวแดง
บัวแดง
วัวแดง อันนี้ก็ล้นกอแล้วเนี่ย ดูดิไอวี่ดูหนอ
พึบพับเลย
ดูหน่อมันดิไอวี่
อืม
จะไปผ่าหัวมันทำไมเนี่ย แยกหน่อไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยปีเดียว
อืม
อันนี้หงสุวรรณ อันนี้ตอนตอนซื้อมาก็ใบแค่นี้ อันนี้แยกได้ แยกมาได้สามกระถางแล้ว แต่ว่ามันก็ยังคือแบบ ลูกมันก็ยังล้นเลยอะดูดิ หน่อลูกมันอะนี่ต้นแม่
อันนี้หงสุวรรณ
นี่หงสุวรรณ มันจะเป็นอย่างนี้หงเหินกับหงสุวรรณมันจะคนละแบบนะ
หงสุวรรณ
อันนี้สีบุรีรัมย์
ศรีบุรีรัมย์
ซื้อมาซื้อมาต้นเดียวเล็ก ๆ แต่ตอนนี้ได้สามกระถางกระถางหนึ่งโชว์ไว้ข้างนอกต้นแม่ แล้วก็อันนี้ต้นลูก
เก่งมากเลยอะจำชื่อได้หมด และอันนี้อะไรอันนี้อะไร
สีบุรี หงสุวรรณนี่ได้สามต้นนี่หงสุวรรณ
อ๋อ หงสุวรรณเออใช่เหมือนกัน
ใช่
หงสุวรรณ
ส่วนฝั่งไปมันตายไปนี่ขึ้นมาใหม่นะนี่ใบใหม่ขึ้นมาอย่างอุ้ยกัดสวยเลยมีป้ายด้วยอะ
อืม
เพิ่งเห็นการกัดสีของมันนะ
อืม
อุ้ยสวยอะ
หนุมาน
อืมอันนี้คือสุโขทัยเนี่ยสุโขทัยหมดนะในนี้พี่พี่เด็ดใบมันทิ้งเฉยๆนี่กำลังแทงหน่อแทงอะไรนี่สุโขทัยข้างล่าง
อืม
อันนี้ไม่ใช่นี่สุโขทัย
อยู่ข้างล่างเนี่ยรอยังไม่มีมา อันนี้ อันนี้สุก้า อันนี้สุก้า อ่านี้เงาะถอดรูป
ผีเสื้อ
ผีเสื้ออืมผีเสื้อ
ส่วนพวกนี้ก็นี่แหละ ไอ้นารายณ์
ธรรมดา
อันนี้ก็ไม้แรง
อันนี้อะไรนะ อันเนี้ย
อันนี้สีปราด อันนี้คุณหญิง
สีปราด
อันนี้คุณหญิง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น นางกิรินีเนี่ยนางกิรินีนะ นางกิรินี
อืม
คุณหญิงสีปราด แล้วก็รถเสน
รถเสนรถเสน
อันนี้เชิญธงหนุมานเชิญธง
อันนี้หนุมานเชิญธง
อันนี้ก็สีบุรีรัมย์อันนี้แยกมาจากโน่นแหละอืม
ศรีบุรีรัมย์
อันนี้ดาวเพลงดิน อันนี้แยกต้นมันมา มันล่องแร่งล่องแร่งนี่ดาวเพลงดิน มันคล้ายๆ มันคล้ายๆ
งั้นนี่อะไรอันนี้สวย
อันนี้ม่านนางพิมพ์
ม่านนางพิมพ์เนาะกัดสีสวยมาก
แล้วก็อันนี้คือเพชรพันล้าน กัดสีสวยเหมือนกันเพชรพันล้าน
ว้าวนี่ไงเพชรพันล้าน อืม
นี่แหละเพชรพันล้าน
เพชรพันล้าน
อันนี้เท้าพันตา
เท้าพันตา
อันนี้นี่รู้สึกว่าอะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้ ส่วนอันนี้นี่จำชื่อไม่ได้เลยค่ะ
เยอะมากนะจำชื่อไม่ได้
ไม่ไม่มันติดอยู่ปลายมันมันติดอยู่ปลาย
นึกไม่ออก
มันดูดูดูการแทงหนอมันเนี่ย นี่เขาเรียกตัด
อืมแทงห่อมานี่ อืม ตัดหัวออก
นี่ตา ตัดหัว ตัดจอม ตัดจอมลูกตรงนี้แล้วก็หัวบางตรงนี้ดูดูตาหนอรอบเลยนะ เนี่ย
อืม
นี่
ใช่
รอบตาเลยอะตาหนอรอบเลย
อืม
มีเคล็ดลับในการทำ
อืม
ส่วนอันนี้เปียชมพูไม้ไฮบริด
สำหรับคลิปนี้นะคะวิต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า